ประเด็นสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยผมมองว่ามันเพิ่งมาได้รับความสนใจมากก็ใน 5 ปีนี้ ตอนที่เราเริ่มตอนแรกอะคนไม่ได้เข้าใจคนยังไม่ได้เห็นความสำคัญตรงนี้เท่ากับวันนี้ ผมก็ได้มีโอกาสรับตำแหน่งทูตสันถวไมตรีของ UNEP นะครับโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ เราก็ทำงานในเรื่องของการอนุรักษ์ หรือว่าทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมมาหลายปี แล้วก็ได้รับโอกาสไปพูดคุยในสหประชาชาติหลาย ๆ ครั้งเป็นเหมือนตัวแทนของบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นในการเดินทางของเราว่าพลังงานทางเลือกมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะใหม่ และเป็นเหมือนนวัตกรรมที่คิดว่าในอนาคตมันน่าจะเป็นสิ่งที่มาแรงมาก ๆ เพราะฉะนั้นทรัพยากรที่มันเป็น fossil fuel ของเรา คือเราเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันยั่งยืนอยู่แล้วโดยธรรมชาติ แน่นอนอยู่แล้วว่าพลังงานทางเลือกก็จะเป็นพลังงานที่สะอาด คือทั้งโลกอาจจะไม่ได้รับรู้ว่าจริง ๆ แล้วว่าแบบการทำอาหารหรือว่าการใช้ชีวิตเรากำลังขาดพลังงานที่สะอาดอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นมันส่งผลกระทบให้กับการดำเนินชีวิตของเราด้วยครับ อย่างเรื่อง Inconvenient Truth นะครับที่ออกมาในปี 2006 นะครับก็อยากให้ทุกคนไปดูแล้วจะเห็นอีกมุมมองหนึ่งจะเห็นสเกลที่มันใหญ่มากๆว่าเรา กำลังเผชิญกับอะไรอยู่ และเราจะช่วยกันแก้ยังไงได้บ้าง ประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีมาก มีทั้งป่าทั้งทะเลที่สวยงามที่คนทั่วโลกมาเพื่อจะมาชื่นชม เพราะความสวยงามตรงนี้แหละมันกำลังสร้างความยั่งยืนให้แก่ชาวบ้านให้แก่เศรษฐกิจในบ้านเราเกิดเราไม่ช่วยกันดูแลหรือไม่หาวิธีทางเลือกอื่น ๆ ที่จะช่วยกันอนุรักษ์ไว้สุดท้ายแล้วก็จะเป็นเราเนี่ยแหละที่จะลำบาก
สถานการณ์โควิดเข้ามาเนี่ยโรงพยาบาลต้องปรับตัวอย่างมโหฬารนะครับ ทั้งในระบบงานในโรงพยาบาลเอง มีการทำห้องแยกโรคเพิ่มนะครับ 10 ห้อง เรา
ซึ่งทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลย
ลงไปในชุมชนใช่เราลงไปในชุมชนมีการกักโรคเราก็ต้องไปวางระบบ ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ การที่มี Solar Cell เนี่ย ก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับที่ช่วยได้ หัวใจของ Solar Cell ที่ส่งผลดีกับระบบการเงินของโรงพยาบาลก็คือการลดค่าไฟเนาะ
ครับ ครับผม
รวมๆแล้วโรงพยาบาลจะนะนี่ลดค่าไฟฟ้าจาก Solar Cell ประมาณ 500,000 บาท
ครับ
การติดตั้ง Solar Cell ในปัจจุบัน แล้วก็เราลดได้อีก 500,000 จากการปรับระบบการทำงานของโรงพยาบาล โรงพยาบาลนาทวีที่อยู่ข้างๆก็เริ่มระดมทุน
แสดงว่าคุณหมอนี่เป็น trendsetter เลยนะครับ เป็นเหมือน role model เป็นเหมือนคนกล้าคนแรกที่จะเอาระบบแบบนี้เข้ามาทำให้มันเกิดแรงบันดาลใจให้กับโรงเรียน หรือโรงงานต่างๆ หรือคนอื่นๆ เอาวิธีคิดแบบนี้เอาไปใช้เพื่อสร้างความยั่งยืนในวิธีของเขาอีก ถูกไหมครับผม
ถ้าทุกหลังคามี Solar Cell เนาะทุกหลังคามี มีระบบผลิตไฟฟ้าแบบนี้เต็มทั้งประเทศไปหมดเลยเนี่ย
ครับ
ค่า การใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลในช่วงกลางวันก็จะลดลงมาก
ครับผม
มันก็ลดโลกร้อน ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ ครับ
ลดการปล่อย PM 2.5 ครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือเราพึ่งตนเองได้มากขึ้น
ครับผม
ในการผลิตไฟฟ้าด้วย พอเราเริ่มติด Solar Cell ความรู้สึกเป็นเจ้าของพลังงานมันเริ่มเกิด
อืม
เฮ้ยเราผลิตไฟได้เองอะ เราความรู้สึก ช่วยกันประหยัดเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แล้วก็นำมาสู่การบริหารจัดการ
ครับ
ค่าไฟปี 2562 ซึ่งชัดเจนที่สุดเนี่ยพอครบปีละ ก็อยู่ที่ทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3ล้าน
3 ล้านบาท
บาทนะครับหรือ 3,200,000 บาทโดยประมาณครับในปี
อืม ครับผม
2562 ทั้งปีเนี่ยพอเราบวกเลขค่าไฟหลังที่เราติดระบบ Solar Cell แล้วเนี่ยก็เหลืออยู่ที่2ล้าน
อืม
2 ล้าน 1 ประหยัดไป1ล้านบาทจริงๆอย่างไม่น่าเชื่อเลยซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเราจะประหยัดได้ขนาดนี้นะ
ประหยัดไป1 ล้านบาท ครับ อืม ครับผมถือว่าเยอะนะครับนั่น30กว่าเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับ
ครับ จากการที่เราได้ช่วยกันระดมทุนนะครับแล้วก็ทางโรงพยาบาลสมเด็จนาทวีเองเนี่ยก็พยายามระดมทุนภายใน ซึ่งก็ตอนนี้เข้าใจว่าได้เงินบริจาคประมาณ 980,000 เศษๆนะครับ
ครับผม
จากเป้าหมายที่ประมาณ 1,700,000 บาท
ไกลแล้ว
ครับแต่ก็
ครับผม
คุณหมอสุวัฒน์ที่นาทวีท่านก็บอกว่าเงินไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราจะทยอยติดตั้ง
ครับ
ครับได้แค่ไหนก็มาทยอยติดตั้งเพราะระบบการติดตั้งโซล่าไม่จำเป็นต้องรอจนครบ
อืม ครับผม
ครับติดเป็นเฟสได้
อืมๆครับผม
ครับก็จะได้เริ่มใช้ไฟเลยไม่ต้องรอจนเสร็จสิ้น
ครับ ครับผม
ก็ระดมทุนได้ประมาณสัก 900,000 กว่าบาท นะครับ โดยเราใช้ สโลแกนการระดมทุนว่าโซล่าเกื้อกูล ตัวเลขประมาณ 40 กิโลวัตต์ที่เราติดเนี่ยประหยัดได้เดือนหนึ่งอย่างน้อย 20,000 บาท ถ้า 12 เดือนก็ได้ตั้ง 240,000 ผมได้เครื่องช่วยหายใจตัวเล็ก ตัวเล็กๆ ไว้สำหรับเด็กเด็กเล็กได้ ส่วนใหญ่เป็นคนระดมทุนไม่ได้เงินมากนะครับ มีเงินตั้งแต่1บาท 9 บาทใน QR code ที่เขาส่งกันมานะครับ หรือเรามีตู้บริจาค ตามจุดต่างๆในโรงพยาบาลครับ
คือแคมเปญ Clean Energy for Life เนี่ยผมก็ชอบเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันก็คือ Clean Energy for ชีวิตคนจริงๆ for Life ของคนจริงๆ ใช่ไหมครับ เราเองก็ได้มีส่วนร่วมในการบริจาคครั้งนี้ และอย่างที่คุณหมอว่า แบบว่าฟังดูแล้วจำนวนเงินมันอาจจะฟังดูเยอะ แต่ถ้าทุกคนร่วมกันคนละ 5 บาท 20 บาท หรือแบงค์ร้อยคนละใบ พอมารวมกันมันก็เป็นก้อนใหญ่ และมันก็สามารถที่จะช่วยคนได้เยอะเลยเหมือนกันใช่ไหมครับผม
การระดมทุนก็ง่ายมากนะครับ ตอนนี้ทุกท่านก็มีโทรศัพท์มือถือนะครับมีแอปที่สามารถโอนเงินได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมีเลขที่บัญชีกลางครับ
ครับ
ทุกท่านก็สามารถโอนเงินตามแต่จิตศรัทธานะครับโอนเงินมาบัญชีกลาง
ครับผม
ซึ่งอยู่ใน
อืม
มูลนิธิแพทย์ชนบท
ครับผม
ครับแล้วเงินที่สะสมจากบัญชีกลางนี้ เมื่อ เพียงพอนะครับ ที่จะติดตั้ง1โรงพยาบาล ซึ่งประมาณ 3,500,000 บาทเนี่ย
ครับ
เราก็จะ ไปดำเนินการติดตั้งทีละโรงพยาบาล
ครับ ครับผม
โดยที่ไม่ต้องรอให้เงินครบทั้ง300 ล้าน
ครับเพราะฉะนั้นก็วิธีก็ง่ายนิดเดียวทุกคนสามารถที่จะเป็นส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้ได้ถูกไหมครับผม
ถูกต้องครับ
โอเค